ใช่ บอกใช่ สวัสดีอัพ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 อยู่กับช่อง หยกหลอดดีนะครับเราเราเราก็ดูตามช่องนะผมที่เขียนไปเลยอันนี้ผมก็จะมา เอ่อนี่คือประจำวันของผมนะนี่ก็คือการนั่งเล่นงู เอ่อถ้าถ้าใครอยากเห็นผมเล่นก็ นี่นะครับผมอัดคลิปไว้พอดีนะครับ ก็ดูกันได้เลยนะครับว่าชีวิตประจำวันผมเป็นยังไงบ้าง อะไรเนี่ย โอ้ ชุดเซ็ต ชุดนี้ก็เท่ชุดนี้ก็เท่ ไอ้ปีสองพันสองลงไปเลย ไม่แอคด้วยแอคด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหปัญญาอ่อนที่ไหน
พบศัตรูแล้ว
เจ๊ดูแล้วเหรอเพื่อน โอเคหิวเลือดกันละกัน ไปผมตึงเกินตึงกล้ามน่ะ โถ่เอ้ย ผมขับรถไปดีกว่า ฮึฮึ ชายหล่อดีโบกมือทักทายคน แอน อ่าปัญญาอ่อน เอาเฮ้ย ใครมาสร้างวงบีบวะ เมือง อ้าว สมชายจอดีโบกมือทักทายคุณ สี่ จี จี ผมก็ตั้งชื่อตัวละผมขอช่างผมขอมีความมีนามว่า ชายแห่งความอัดตัวนะครับ แฝงความมีการอัดตัวนะในเกม Free Fire แล้วผมก็ตั้งฉายานี้ไว้ก่อนเลย นี่นะครับก็ถึงเมืองพีชแล้วนะครับนี่ผมก็ เดี๋ยวถึงเมืองพีชแล้ว โยกเหยาโยกโยกโยก เล่นมุกขำขำ Teleport เพื่อนมานี่ก่อน เอาเพื่อนจบดีไปเร็ว สวัสดีครับข้าคือวันพันแมน เราจะออกล่าฮีโร่ พวกที่เป็น วายร้าย ข้ามีนามว่าบัสตามะ ยา ข้ามีพลังถึงขั้นวิ่งความเร็วสูงได้ ปกติวิ่งแต่นี่กูไม่วิ่ง กูขับรถ ไอ้เขาจะ วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง ด้วยแขนเดียว ซิทอัพหนึ่งร้อยครั้ง จะถ่ายนารูโตะอาคุจัมโบอาคุจัมบะ เป็นไงบ้างนะครับทุกคน นี่คือชีวิตประจำวันผมนะครับ ก็ ใครเห็นผมทำชีวิตประจำวันแบบ ยูทูบเบอร์ก็ทำได้นะ บ๊ายบาย